ถึงตรงนี้เรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับคือมีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่ลิเวอร์พูลจะจบซีซั่นด้วยการหลุด Top4 หลังพวกเราหล่นมารั้งที่ 7 ตามหลังเชลซีอันดับ 4 4 แต้ม ปัญหาคือหงส์แดงอาจไปไกลถึงที่ 9 ด้วยซ้ำ หาก Tottenham Hotspur และ Aston Villa เก็บผลการแข่งขันที่อยู่ในมือได้หมด หันไปหาทางลัดกับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยฟอร์มปัจจุบันบวกกับบรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดยังอยู่กันครบ การจะคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 7 ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดี เพราะงั้นเมื่อมองโลกแห่งความเป็นจริง เราอาจต้องเผื่อใจไว้บ้าง วันนี้อาจเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี ที่ลิเวอร์พูลจะไม่ได้ไปเล่น UCL ครับ แน่นอนว่าการไม่มีส่วนร่วมกับถ้วยหูใหญ่ในปีหน้าย่อมส่งผลกระทบต่อสโมสรโดยตรง จากการวางแผนซื้อขายนักเตะ แรงดึงดูดผู้เล่นซุปตาร์ที่จะย้ายเข้าออกช่วงซัมเมอร์ กระทั่งเงินรางวัลและส่วนแบ่งก้อนโตที่หายไปท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคือง พักความหนักหน่วงของทีมไว้ตรงนี้ ตัดภาพไปยังแอคชั่นที่ผ่านมาของเยอร์เกนคล็อป บอสพูดเสมอว่าหากผู้เล่นเป้าหมาย เลือกจะไม่มาลิเวอร์พูลเพราะทีมไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเราก็จะไม่ง้อพวกเขาเหล่านั้น เช่นกันหากนักเตะของเราไม่ต่อสัญญาหรือมีใครต้องการย้ายออก เพราะทีมไม่ได้เล่น UCL คล็อปเองก็พร้อมปล่อยและไม่ขอรั้งไว้ แม้บทสัมภาษณ์ล่าสุด บอสยังมั่นใจว่าจะไม่มีผู้เล่นคนไหน เข้ามาขอย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ขึ้นชื่อว่าวงการฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ประเด็นคือหากวันนั้นมาถึง คุณจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไง ส่วนตัวผมมองว่าตลาดนักเตะรอบหน้าจะกลายเป็นซัมเมอร์วัดใจเหล่าเดอะเรดไม่น้อย หลังลิเวอร์พูลบินสูงต่อเนื่องมา 2-3 ปี แต่ด้วยร้อยพันเหตุผล จู่ๆเรากลับย่ำแย่ลงจนน่าใจหาย ด้านหนึ่งของช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ แน่นอนว่ามันเหน็ดเหนื่อย มืดมนและผิดหวัง แต่ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่บททดสอบใหญ่อีกครั้ง 15 ปีก่อนทีมอย่างยูเวนตุสเคยประสบปัญหาหนักหนากว่าการหลุด Top4 ของลิเวอร์พูลหลายพันเท่า ณ วันนั้นพวกเขาโดนปรับตกชั้นไปเล่นเซเรียบี สาเหตุเพราะสโมสรมีส่วนเข้าไปพัวพันการล็อกผลบอล จากแชมป์สคูเดโตยูเว่กลายเป็นทีมลีกรองแบบฟ้าผ่า บทเรียนณวันนั้นคือมีนักเตะไม่น้อยย้ายออกไปครับ ทว่ายูเว่กลับค้นพบผู้เล่นอีกกลุ่มที่ต้องการจะอยู่สู้กับทีมต่อ และวันที่ยากลำบากที่สุดกลายเป็นช่วงเวลาพิสูจน์หัวใจนักเตะไปในตัว เช่นกันสำหรับลิเวอร์พูลการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นได้ บางคนอาจเดินจากไปอย่าได้ด่าทอขับไสไล่ส่งเขา มันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ในวัฏจักรลูกหนัง ส่วนตัวผมยอมรับและก็เข้าใจได้นะ อีกอย่างนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้ขึ้นหิ้งทีมในตำนานทุกคนอยู่แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นไม่อาจลบเลือน ภาพความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกันหรอก กลับกันอีกมุมหนึ่งหากฤดูกาลหน้าหงส์แดงไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ใครยังอยู่สู้ต่อและเลือกจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับทีม ถึงวันนั้นคงต้องบอกว่าโคตรนับถือหัวใจพวกนายเลย